ว้าว ดูสิครับเพื่อนๆ เรามาอยู่กับของเล่นกองใหญ่จะมีอะไรบ้าง มาดูกันเลยครับ ตัวนี้คือเจ้า กวางนั่นเอง หรือเรน deer นะครับ กวางเรน deer นะครับ เปิดเลย ไอ้ยา
Deer.
นี่ครับ ยังไงครับ มีเสียงมีไฟนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหมือนถ่านจะหมดเลย โอเค ไปพักฟื้นก่อนนะจ๊ะ เจ้ากวางเรน deer นี่มันคือเจ้าจระเข้
Crocodile.
จระเข้ จากแม่น้ำไนล์โอ้ จระเข้น้ำจืดกับน้ำเค็มนะครับ มาปะทะกันนะครับ กัดกันนะครับ มันไม่ยอมกัดกันนะครับ แต่ก็สีสวยทั้งคู่เลยนะครับ ปิดสวิตช์ตรงนี้ นี่แล้วก็ปิดสวิตช์ตรงนี้ นี่ ดูตัวต่อไป นี่ตัวนี้ดีกว่าเป็นเจ้าไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ อะไรนะ
Brachiosaurus.
Brachiosaurus เป็นไดโนเสาร์คอยาว นะครับ แล้วก็ตอนนี้ buffalo เป็นเจ้าควายสีเขียว
Buffalo.
อีกตัวหนึ่งครับ buffalo สีเหลือง นี่มีด็อกเตอร์สเตนขี่อยู่ด้านบนด้วยนะครับ